ตอนนี้เราเคยสังเกตกันหรือเปล่าว่า เด็กๆบางคนอายุยังไม่ถึง10ขวบ10ปีเลย เป็นโรคไต บางคน10กว่าปีบางคน20กว่าปีบางคน30กว่าปี40 50ทุกเกณฑ์อายุ เป็นโรคไตกันได้ทั้งสิ้น หรือที่เรียกว่าไตเสื่อม สาเหตุนั้นเยอะแยะมากมาย นะครับสาเหตุที่ทำให้เกิด เป็นโรคไตหรือไตเสื่อมมีเยอะแยะมากมาย แต่ประการหนึ่งที่เราไม่ค่อยจะคำนึงถึงสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเอาใจใส่เท่าไหร่ก็คือ การที่ไตเสื่อม เพราะ ขี้เกียจปัสสาวะ คือชอบกลั้นปัสสาวะ เวลาปวด ปัสสาวะปวดเยี่ยวเนี่ยนะ มักจะกั้นเอาไว้บางคนอาจจะกั้นโดยเป็นลักษณะนิสัยเดิม เช่นอย่างผู้หญิงนี่อาจจะเหนียมอายเวลาออกไป นอกบ้านนะครับอาจจะ เหนียมอายในการที่จะไปปัสสาวะหรือแม้แต่พระภิกษุสงฆ์ บางรูปบางท่านหรืออาจจะ มีภารกิจเช่นสวดมนต์หรือภารกิจในการเดินทางอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้ามีการกลั้นปัสสาวะนะครับนั่นแหละคือหมายถึง โรคไต กำลังจะมาเยือนคุณ แต่ถ้าคุณกลั้นปัสสาวะบ่อยๆนะครับโรคไตมาเยือนแน่ๆ 100% อาจจะระดับที่เท่าไหร่1 2 3 4 5เป็นได้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่ควรจะต้องคำนึงถึงก็คือ อย่ากลั้นปัสสาวะ เป็นเรื่องง่ายๆนะครับเป็นเรื่องง่ายที่เราสามารถป้องกันได้แล้วเรามักจะหลงลืมและก็ไม่เอาใจใส่นะครับ ตอนนี้สาเหตุที่แท้จริงที่ลึกไปกว่านั้น มันเป็นอย่างไรบ้าง ก็ต้องติดตามเลยครับ อยากรู้ติดตามนะครับติดตามดู